สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวิดีโอการ ประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตขึ้นใช้เองตอนนี้ก็เป็นตอนที่ 2 แล้วนะครับหลังจากที่ตอนที่ 1 นั้นผมได้เตรียมกล่องไม้เอาไว้สำหรับตอนนี้ก็จะเป็นการเชื่อมต่อ BMS และก็ Active Balance เหตุผลที่ผมแบ่งวิดีโอเป็น 2 ตอนก็เพราะว่าบางท่านนั้นอาจจะไม่ต้องทำกล่องไม้ก็ข้ามมาดูตอนที่ 2 ซึ่งเป็นการต่อ BMS และก็ Active Balance ได้เลยครับ นี่คือแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟตที่มีเซลล์ละ 3.2 โวลต์จำนวน 8 ก้อนเพื่อจะต่อให้ได้เป็น 24 โวลต์ความจุ 176 แอมป์อาวร์ก่อนที่จะประกอบเราต้องทำการ balance เซลล์ก่อนครับโดยการต่อขั้วบวกของทุกเซลล์ให้ถึงกันหมด ขั้วลบของทุกเซลล์ให้ถึงกันหมดการ balance ก็คือการทำให้ แรงดันของแต่ละเซลล์เท่ากันหมดนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ ก้อนใดก้อนหนึ่งที่มีแรงดันสูงกว่าเพื่อนเนี่ยเกิดการ overcharge หรือว่าก้อนใดก้อนหนึ่งที่ แรงดันต่ำกว่าเพื่อนเวลาเราใช้ไปก้อนนั้นมันจะถึงจุดที่จะทำให้แบตเตอรี่เสื่อม การ balance ก็คือการทำให้โวลต์ของทุกเซลล์เท่ากันหมดนะครับโดยผมจะ balance แบบนี้ทิ้งเอาไว้ทั้งคืน ผมใช้ตัว busbar หน้าตาแบบนี้เป็นเชื่อมต่อระหว่างขั้วนะครับตอนที่ซื้อแบตเตอรี่มาเนี่ยเขาจะมีแถมมาให้แต่ว่าเราต้องซื้อเพิ่มนะครับถ้าทางร้านยังไม่ balance มาให้เราก็ ขอซื้อเพิ่มได้นะครับอันละประมาณ 25-30 บาทหรือว่าจะเอาแท่งทองแดงแบบนี้มา ตัดแล้วก็เจาะรู ก็จะได้ประหยัดกว่าครับ ตัวต่อมาครับที่เราต้องประกอบเข้าไปด้วยกันก็คือตัว BMS เราก็เลือกใช้ที่ จำนวนเซลล์เท่ากับ แบตเตอรี่นะครับอันนี้ก็คือ 8 เซลล์ 24 โวลต์ 100 แอมป์ แอมป์นี่เราเลือกตามโหลดที่เราใช้งานไม่ได้เลือกตามแบตเตอรี่แบตเตอรี่อันนี้ มันเกือบ200 แอมป์แต่ว่าผมใช้แค่ BMS 100 แอมป์ก็เพราะว่าแอมป์ที่ผมใช้งานนั้นผมใช้ไม่มากนี่คือตัว balance เซลล์ที่จะคอยดูแลให้แรงดันของแบตเตอรี่แต่ละเซลล์นั้นใกล้เคียงกันมากที่สุดโดยทั่วไปแล้วมีอยู่ 2 ขนาดครับตัวสีดำบางๆนี้เป็นขนาด 1.2 แอมป์หนาๆใหญ่ๆนี้เป็นขนาด 5 แอมป์ ซึ่งใช้ได้ทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว 5 แอมป์ก็จะ balance ได้เร็วกว่าวันนี้ผมจะใช้ขนาด 5 แอมป์ครับเดี๋ยวผมจะทำการถอด busbar เหล่านี้ออกแล้วก็จะวัดดูว่าแต่ละเซลล์แรงดันเท่ากันหรือเปล่านะครับที่ได้ balance เอาไว้ทั้งคืน 3.3 3.3 3.3 3.3 3.3 3.3 3.3 3.3 ทุกเซลล์ 3.30 เมื่อใส่แบตเตอรี่ลงไปในกล่องจะพบว่ามีระยะห่างอยู่ประมาณ 5 มิล อันนี้ที่ผมเผื่อไว้ก็คือผมต้องการเอายางมาอัดตรงขอบนะครับ นี่คือแผ่นยางเป็นโฟมยาง 3 มิล ซึ่งมันยุบตัวได้ พอเราอัดตรงขอบสองข้างเนี่ยจะทำให้แบตเตอรี่อยู่ในลักษณะที่แน่นหนานะครับ ผมเอามาติดเป็นเทปสองหน้าอย่างบางเขาจะเขียนเป็นเครื่องหมายลบอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นขีดอยู่ตรงนี้ นี่คือขั้วลบ ขั้วลบของก้อนที่ 1 ตรงรูของสาย BMS ผมก็หมุนที่เป็นขั้วลบให้อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็สอดไปตรงนี้นะครับ ในการบรรจุแบตเตอรี่ลงกล่องนั้น จะต้องคำนึงถึงการช็อตของผิวของตัวถังแบตเตอรี่ด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีแค่พลาสติกบางๆคั่นอยู่ มันอาจจะเกิดการถลอกฉีกขาดระหว่างการเคลื่อนย้ายขนส่ง ซึ่งจะทำให้แบตเตอรี่นั้นช็อตได้ ผมมีเป็นตะข่ายพลาสติกแบบนี้ก็ซื้อได้ตามร้าน 20 บาทหรือร้านก่อสร้างนะครับ ผมเอามาทำเป็นฉนวนกั้นระหว่างเซลล์ ในการวางแบตเตอรี่ให้เริ่มตั้งแต่ก้อนที่ 1 ให้นำเอาขั้วลบนั้นอยู่ใกล้กับสาย B ลบของ BMS มากที่สุด แล้วก็ให้วางสลับบวกลบบวกลบแบบนี้นะครับในก้อนต่อๆไป ผังในการต่อสายไฟเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือสายของ BMS จะเห็นว่ามีอยู่เส้นหนึ่งที่เป็นสีดำแบบนี้นะครับ เส้นที่เป็นสีดำนั้นไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 สายเส้นถัดมาไปต่อที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 แล้วก็เส้นถัดมา ก็คือเส้นนี้ไปต่อที่แบตเตอรี่ขั้วบวกของก้อนที่ 2 ถัดมาก็ก้อนที่ 3 4 5 6 จนถึงขั้วบวกของก้อนที่ 8 ซึ่งเป็นจุดเดียวกับการต่อสายนำไปใช้งานนั่นเองนะครับ ส่วน Active Balance ก็เช่นเดียวกันนะครับ เส้นสีดำเหมือนกันนะครับ ก็เส้นสีดำไปต่อตำแหน่งเดียวกันนะครับ คือขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 แล้วก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเขียนเอาไว้ ว่านี่ขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 ขั้วบวกของแบตเตอรี่ก้อนที่ 3 จนถึงขั้วบวกของแบตเตอรี่ ก้อนที่ 8 ผมร้อยสาย B ลบไปต่อกับขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 Active Balance นั้นด้านล่างมันจะมีอุปกรณ์ที่เป็นพวก IC พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ ถ้าเราติดไปตรงๆแบบนี้ อุปกรณ์พวกนี้มันจะไปค้ำไปยันกับ ไม้อาจจะทำให้เสียหายนะครับ ผมจึงทำเป็น ปลอก เอามารอง เพื่อไม่ให้ตัวนี้ไปสัมผัสกับไม้นะครับ ซึ่งปลอกเนี้ยผมถอดออกมาจากหางปลา แล้วก็เอามาแบ่งครึ่งนะครับ ซึ่งมันก็จะใส่ได้พอดี ขั้นตอนต่อมาก็คือการต่อสายของ BMS และก็สายของ Active Balance โดยเริ่มต้นที่สายสีดำก่อนนะครับ สายสีดำก็คือเป็นขั้วลบของแบตเตอรี่ก้อนที่ 1 เอาทั้งสองสาย ทั้งของ Active Balance แล้วก็ของ BMS มา มัดรวมกันนะครับ นี่แบบนี้แล้ว เราจะใช้หางปลา เป็นหางปลาขนาด 6-2 ก็ มาต่อกันที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะบักกรีเลย แต่ว่าผมจะยังไม่ต่อนะครับ เพราะว่าถ้าต่อเดี๋ยวมันจะช็อตกันวุ่นวาย แค่บัดกรีเอาไว้แบบนี้ก่อน ต่อมาก็คือเป็นสายที่ ถัดจากสายเส้นสีดำเมื่อกี้เนี่ยฮะ ก็คือเส้นต่อมาเส้นนี้ นี่เส้นนี้ แล้วก็ส่วนที่เป็น Active Balance ก็เหมือนกันเป็นสายที่อยู่ติดกันนะฮะ เป็นสายที่ อยู่ติดกับสายสีดำก็คือสาย เส้นสีฟ้านี่ครับ นี่ ก็มามัดรวมกันนะครับ แล้วก็ ใส่หางปลา สายต่อมาก็คือสายที่ถัดจากสายเส้นเมื่อกี้คือเส้นที่ 3 ถ้านับจากเส้นสีดำแล้วก็ท้ายถัดมาของ Active Balance ก็คือสายสีเขียว บัดกรีสายทุกเส้นแล้วนะครับ ใส่หางปลา คือจับคู่ระหว่างสายของ BMS กับสายของ Active Balance นะครับ เป็นคู่ๆไป ตรงตำแหน่งก็คือ สายลบกับลบก็มาอยู่คู่กันนะครับ สายบวก ของแบตเซลล์ที่ 1 กับ Active Balance เซลล์ที่ 1 ก็มารวมกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ ประกอบ busbar แล้วก็การต่อสายพวกนี้ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องถอดขั้วของ Active Balance ออกก่อน เพราะว่า ถ้าเราต่อสายผิดเนี่ย Active Balance จะพังเลย การที่ถอดขั้วออกก็คือเราจะมาวัดไฟตรงนี้ก่อน ถ้าถูกต้องแล้วค่อยเสียบนะครับ สายของ BMS ผมจะไม่ถอด เพราะว่าในกรณีที่ BMS สายไฟสลับกันเนี่ยมันไม่ทำให้ BMS เสียหาย เราก็มาแก้ไขใหม่ทีหลังได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ถอดแค่สาย Active Balance เริ่มตั้งแต่ใส่สาย BMS B ลบนะ เข้ากับขั้วลบ ของก้อนที่ 1 แล้วก็ สายที่สีดำก็คือสายลบ แหวนสปริง น็อต M6 สายถัดมา จะเป็นขั้วบวกของก้อนที่ 1 นะครับ ซึ่งเราจะใส่บัสบาร์ลงไปก่อน แหวนสปริง น็อตตัวเมีย M6 แหวนสปริง น็อตตัวเมีย M6 แล้วก็ นำสายคู่ถัดมา ก็คือสายเส้นสีเขียวนะครับ ก็คือ เส้นนี้ ใส่บัสบาร์ลงไปก่อนนะครับ สายเส้นต่อมานะครับ เส้นที่ถัดจาก เส้นสีเหลืองก็คือเส้นสีขาว ต่อที่ ขั้วบวกของก้อนที่ 4 แล้วใส่บัสบาร์ เส้นถัดมานะครับ คู่ถัดมา ใส่ตรงขั้วบวกของ ก้อนที่ 5 นับจากสีดำ 1 2 3 4 5 6 เส้นที่ 6 ก็ต่อขั้วบวก แบตก้อนที่ 6 ครับ สาย เส้นที่ 7 ก็ต่อขั้วบวกของก้อนที่ 7 ต่อบัสบาร์ไปยังก้อนที่ 8 สายขั้วบวกของก้อนที่ 8 ครับ จะไม่ใช้ที่เป็นเครื่องสว่านไขควงแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่า มันกำหนดแรง ผิดพลาดแล้วจะทำให้เกลียวหวาน หรือว่าจะทำให้ขั้วที่เป็นอลูมิเนียมอยู่ข้างล่างเนี่ยหลุดออกมาเลย ผมจึงขันด้วยมือนะครับ ขันด้วยมือเสมอ ขั้นตอนต่อไปนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆครับ เราจะต้องเช็คสายแต่ละเส้นที่ต่อที่ Active Balance ว่า ต่อถูกตำแหน่งหรือเปล่า วิธีการเช็คก็คือเราจะวัดไฟ ถ้าถูกต้องเนี่ยเราวัดจากขั้วลบเส้นนี้ก็จะเท่ากับแบต1ก้อนนะครับ แรงดันแบต1ก้อนก็คือ 3.2 หรือ 3.3 ขึ้นอยู่กับว่า แบตของเราชาร์จมาแล้วยัง และมันต้องเป็น step หมายความว่ามันจะไล่ลำดับไปเรื่อยๆ ถ้าอันนี้ 3.2 ต่อมาก็เป็น 6.4 แล้วก็ต่อมาก็เป็น 9.6 กระโดดมาเป็น 20 เป็น 15 16 เนี่ยถือว่ามันต่อผิดแบบนั้นถ้าเสียบ Active Balance จะพังทันทีครับ อันแรก 3.3 อันต่อมาจะต้องเป็น 6.6 อันต่อมาก็จะต้องเป็น 9.9 นะครับ เพราะว่าของผมมัน 3.3 โวลต์ 9.9 ก็ต่อไปก็เป็น 13.2 นี่ และต่อมาก็จะต้องเป็น 16.5 แล้วก็บวกไปอีก 3.3 19 ต่อมาก็เป็น 23 23 ก็ 26 อย่างเงี้ยคือการไล่ลำดับแสดงว่าตอนนี้ถูกต้องแล้วนะครับ เราก็พร้อมที่จะเสียบเล็งให้ตรงแล้วเสียบเลย ไฟสีส้มจะติดถ้าต่อถูกต้องนะครับ ถ้าที่ BMS กับที่ขั้วลบของแบตเตอรี่ อ่านได้เท่ากัน แสดงว่าตอนนี้ BMS ทำงานถูกต้องก็คือมันจะต่อไฟออกมาแล้วนะครับ ถือว่าสายที่เราต่อนั้นถูกต้อง ขั้นตอนต่อมาก็คือการ จัดระเบียบสายพวกนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์เสียทีเดียว ยังมีขั้นตอนหนึ่งที่ ต้องทำเป็นขั้นตอนสุดท้ายก็คือ ผมจะต้องทำแผ่นมาปิดด้านบนครับ เพราะว่าถ้าหากว่าเผลอทำ อุปกรณ์ที่เป็นโลหะไขควงที่ตัดเล็บกรรไกร พาดลงบนหัวน็อตเหล่านี้มันจะทำให้เกิดการช็อตเสียหาย ผมจึง ตัดไม้ที่มีขนาดเท่ากับกล่องพอดี แล้วก็เซาะร่อง ด้วย trimmer เป็นร่องที่มี ความลึก ประมาณ 3 มิล นี่ มันจะลงไปสนิทพอดีครับ ถือว่า เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วในการประกอบแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบก็คือผมต้องทดสอบ การใช้งานด้วยครับคือผมต้องดูว่าการต่อสายจุดต่อต่างๆมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแบตเตอรี่ร้อนไหมนะครับผมจะต่อกับ อินเวอร์เตอร์แล้วก็ ต่อกับแอร์เคลื่อนที่แล้วดูว่ามันจะเกิดปัญหาอะไรหรือเปล่า อุ้ยตกใจเลยโอ้เปิดสวิตช์ค้างเอาไว้ผมเปลี่ยนสายเส้นนี้ดีกว่าสายมันเล็กไปไม่ work ไปต่อตรงเลยดีกว่า ตอนนี้ต่อกับแอร์เคลื่อนที่อยู่นะครับ มาดูไฟกันนะครับ ดึงแอมป์อยู่ที่ 26.9 ตอนนี้ แอร์ดึงอยู่ที่ 630 วัตต์นะครับ มาดูอุปกรณ์อื่นๆที่ต่อเอาไว้ BMS เย็น สาย ไม่มีความร้อนนะเดี๋ยวดู ภายใน บัสบาร์ต่างๆก็ไม่มีความร้อนสายอุปกรณ์ต่างๆ ต่อ ที่จุดต่อก็ไม่มีความร้อนครับ ท่านผู้ชมครับแอร์ตัวที่ผมนำไปทดสอบนั้นเป็นแอร์ขนาด 7,000 BTU ซึ่งจะ ดึงกระแสแบตเตอรี่ชั่วโมงละ 27 แอมป์ผมเอา 176 ตั้งหารด้วย 27 มันออกมาเป็น 6.5 ชั่วโมง ถ้าเราชาร์จแบตเตอรี่เต็มที่แล้วก็ใช้จนหมดนะครับ โดยทฤษฎีแล้วจะใช้ได้ถึง 6.5 ชั่วโมง แต่ว่าในความเป็นจริงนั้นเราจะต้องเหลือไฟเอาไว้พอสมควรที่จะรักษาแบตเตอรี่ และก็เกี่ยวกับประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์อะไรต่างๆ ผมจึงคาดหวังว่ามันน่าจะจ่ายไฟได้อยู่ที่ประมาณ 5 ชั่วโมง แต่นั่นเป็นการจ่ายไฟต่อเนื่อง ถ้าหากว่าเราเอาแอร์ตัวนี้ไปติดตั้งตามรถบ้านตามบ้านเคลื่อนที่ และมีการจัดท่อระบายไอร้อนให้ถูกต้องนะครับ เวลาแอร์เย็นได้ที่มันจะตัดไฟ ช่วงตัดไฟนี้กินไฟนิดเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นที่เราคิดว่า 5 ชั่วโมงมันอาจจะใช้ได้มากกว่า 6 7 8 ขึ้นอยู่กับการออกแบบดีไซน์ของเรานะครับ หวังว่าวิดีโอวันนี้คงจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชม วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ